มีแต่บ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อยู่นี่
ๆแต่ว่าเสียงเสียงเว้านี่บ่ต้องห่วงตัดออกได้เสียงเว้านะ
ยูทูบเบอร์ ผมบ่ตัดเดี๋ยวนี้จอยบอกพูดบ่ได้เลยปล่อยบ่เลย
<laughs> อมลืมหุ่นได้ว่าน่ะหลอดตั้งกล้องไว้
เอ้ยบ่ต้องลืมดอกหน้าตั้งตลอดเขามาเนี่ยพูดก็เลยแยกกันหลายพุ่นน่ะ
เอ้ยอะ <laughs> เพิ่นเห็นเศษอันนมมา
ว่าเออหนมพวกเขาไปอยู่หุ่นใดเลยวะอะไรเด้อ
เพิ่น สิว่าจังซั่นน่ะมั้งกองอาญะเป็นเศษเลย
อ่า
ไอ้ คลิปเลี้ยวน่ะหรอมันตรวจสอบแล้วไป
ยังเพิ่นเบิ่งอยู่ลืมเบิ่งน่าเฮ็ดหลายอย่างน่ะล่ะเลยลืมแล้วน่ะ
น้าว่าสิถามน้องอ้อมอยู่ของน้ามันมันอันมันฮอดระดับใดแล้วนี่มันเป็นเงินไปมันคือ
เอาเปิดไลน์
เป็นคล้ายๆมันบอกเป็นคล้ายๆมันบอกให้อันเปิดบัญชีอิหยังนี่ล่ะ
นี่กระเป๋าตังค์มันเตือนตลอดเลยกระเป๋าตังค์มันเตือนตลอดเถอะ
มันบอกให้เตรียมไว้ซื่อๆบ่
<laughs> เออเฮ็ดไปแล้วเขาบ่ได้ดอกเขาปิดแล้ว
เขาบ่ได้ใส่เป๋าตังเขาใส่ไทยรัฐมันใส่เป็นเปลี่ยนแอปไปเรื่อยๆนะลบนี่เลยเป๋าตัง
เออเขาบ่ใช้ก็เลย มันเตือนอีหยังบุ เรื่องมาก
อ้อมก็ว่าสิลบอยู่มันหกเครื่อง เปลี่ยนแอปไปเรื่อยๆแล้วมาใส่แอปเก่า
นี่น่ะน้องอ้อมเบิ่งให้น้าแหน่
ไหน
ของหน้าต้องปัดนี่
ยี่แปดวันก่อนหน้าสามร้อยเจ็ดการเข้าถึงจากยี่แปดวันก่อนหน้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งพันพันหนึ่งร้อยคนรับชมวิดีโอสามวินาที
สามขีดนี่ อาชีพ นะว่ามันว่าเปิดหมวดหมู่อาชีพเนี่ย
เปิดเปิดโหมดของดีวันรอดำเนินการเลย
อ๋อก็โดนแท้
จังว่ามันคือบ่ดำเนินการบ่แล้วจักเที่ย
เปิดหมวดมืออาชีพคำขออยู่ระหว่างรอดำเนินการมันเป็นอย่างคือรอที่โดนแท้
ระดับหนึ่งเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นดอนยังอยู่ระดับหนึ่งอยู่
เขาหน้าเห็นไหนเขาสิเปิดให้
นี่ได้นะดอนเบิ่งมึงนี่ มันเทิงมันเขียนว่าระดับหนึ่งเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ของหน้าเห็นไหนล่ะ
คลิปเลี้ยวเนี่ยมันต้องเฮ็ดไปตามขั้นตอนมันอ่ะ
เอา เหลืออยู่ยี่สิบบ่ตะกี้เมื่อวานเมื่อก่อนเหลืออยู่ตั้งว่าหกสิบ
เออนะดอนเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้
คือขึ้นเร็วแท้
ของหน้าเห็นไหนเขาสิผ่าน
เอาผู้ติดตาม ผู้ติดตามใกล้สิฮอดพันแล้ว
อ้อมบ่รู้คือกันว่ะ
ฮะ
มันค้างอยู่แต่มันก็กดเข้าไปบ่ได้แล้วอ่ะ
เออ
เออ
ผู้ติดตามก็เพิ่มเลย
มันแก้ไขหม้องใดมันคือตรวจสอบโดนแท้เดี๋ยวลองเข้าหน้าโปรไฟล์ใหม่ดูล่ะ เดี๋ยวมันลง ดีบ่ หมดมืออาชีพอยู่ไสหม้องนั้น
นะ
ตอนเบิ่งหมวด
ครับ
อืมเข้ามาเลย
สามขีดเนี่ย นั่นดิ มันเอาไปบ่ได้เนาะ
ชา challenge ดาวนี่มันหมายความว่าจั่งใด
กดบ่ได้แล้วไหม ฮะ
Challenge ดาวนี่มันหมายความว่าจั่งใด
ไหน
มันว่าเหลืออยู่สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่
นี้โปรไฟล์ของคุณลิงก์บนเฟซบุ๊กสำหรับคุณโดยเฉพาะ
สิได้รับดาวหั่นบ่
Challenge ดาวระดับกลาง คุณพร้อมที่จะรับดาวแล้วทำงานประจำสัปดาห์นี้ให้สำเร็จเพื่อปลดล็อกเครื่องหมายพิเศษ ทำงานประจำสัปดาห์สำรวจสำรวจเครื่องมือสร้างรายได้
อ๋อ
โปรโมทมูลค่า
คำน้าไลฟ์สดก็ขึ้นรับดาวได้แล้วแม่นบ่
เราต้องเบิ่งว่าเขาให้เฮ็ดอิหยังอะเราต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเลย
นี่อันไลฟ์ไลฟ์สดขอดาวขอดาวน่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคันขอขอดาวมันต้องเราต้องเอ่อมีปุ่มดาวอยู่ทางหน้าอันนี้
จังว่าหั่นน่ะเขาคือว่ารับดาวได้แล้วหั่นดอก
ยังบ่ทันได้ได้แต่ว่าเหลือเหลือสามสิบสามเปอร์เซ็นต์จ้ะ
เหลืออีกสามสิบสามเปอร์ ก็จังว่าหั่นล่ะสงสัยอันต้นอันอันนั้นระดับหนึ่งพันพุ่นมั้งจังสิรับดาวได้ระดับหนึ่งพันปุ๊บน้าก็มาตั้งกล้องไลฟ์สดคุยกันขอดาวแล้วบัดนี้
หลังแฮะเถอะวะ
ให้น้องให้น้องพาคินเต้นให้จังสิได้ดาว
นี่เด้นาดอน นี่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 สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่เห็นบ่นาดอนเบิ่งความคืบหน้า
อืม
มา
ความคืบหน้า
มายุรี
อ่ะนี่
ดารา
จ้ะ
นี่เผยเผยแพร่โพสต์ใหม่ห้าโพสต์ที่นี่นี่คือที่ขีดติ๊กไปอันนี้นาดอนนาดอนเฮ็ดสำเร็จแล้ว
เศร้า เศร้าเรา
ที่บ่ทันได้ติ๊กแสดงว่าบ่ทันได้เฮ็ด
จังเว้ากัน
รับดาวสำหรับโพสต์ใหม่ในสัปดาห์นี้นี่ศูนย์จากหนึ่งโพสต์นาดอนต้องโพสต์อีกรอบหนึ่ง
มายุรี
บ่
โพสต์คลิปเร็วแล้วก็อันนี้อันนี้อีกที่ยังทันได้แชร์โพสต์ไปยังโปรโมทดาว แชร์โพสต์ไปโปรโมทดาวอีกอันหนึ่งคันเฮ็ดสำเร็จนั่นคือว่าสามารถเปิดปุ่มเอ่อเปิดรับดาวได้สำเร็จ
โอ้เขาเขาสิติ๊กให้บ่แม่นเฮาติ๊กเองเขาติ๊กให้แม่นบ่นี่
จ้ะนี่เขาลองติ๊กนี่
อืม
นี่
นั่นล่ะ
นี่เห็นปะ
อืม
เราเฮ็ดอีหยังเราก็ใส่ไปตามขั้นตอนเขาเลยอ่ะอันเฮ็ดอันคลิปเลี้ยวนี่มันต้องเฮ็ดตามขั้นตอนเขาให้เฮ็ดอีหยังให้เฮ็ดไปเรื่อยๆจนถึงเราสร้างรายได้ได้
อืม สวัสดีทุกคนคุณสามารถสนับสนุนฉันด้วยการส่งดาวที่จะช่วยให้ฉันสร้างรายได้อาถัดไป
ของอยู่แล้วก็โพสต์ไปเรื่อยๆ ทีหลัง อืม ต้องเฮ็ดเฮ็ดไปตามขั้นตอนอ่านอ่านเอา
อ่า แชร์เลยอ๋อ
ไปไปปลุกพี่เจแม่ทำหนังช่วยพ่อ
ไปใส่เอาไว้ในร้านน่ะเฮ็ดดอก
จะไปทำหนังจะรีบไปทำหนัง
ฮอดอ่ะอย่าลืมกดเลยเอาบ่ได้ฮอดตอนนี้
ถ่ายถ่ายอีจอมทะเลนก่อน
ไทยแม่แม่บักตวนก่อนเด้อ
ถ่ายจอมทะเลนก่อนเด้อ
ไทยเมียด่วนด้วยนี่
เว้ายากยากคักบ่คักจนตั้งชื่อว่าลวง
ยากอีหลีเนาะอีหลวงเนาะ
คุณหนูลวง
มันมันเกินอีหลีเดะ
เว้าเว้าหูจักความคักขนาดได้นี่คุณหนูลวงนี่ ไอ้คุณหนูลวงนี่รับเป็นได้รับเป็นตาฮักคืออย่างนี้ที่คุณหนูลวงนี่
จะเป็นเด็กบ้านนอก
เด็กบ้านนอกคอกตื้อ
คุณหนูหลวงจะเป็นเด็กบ้านนอก
เออ
คืออีหลวง
ฉันจะเป็นสาวบ้านนอก
จะไปอยู่บ้านสวย
อีหลวงมันสุดยอดเดะอีหลวง
บ้านนอก
มันนอกเหรออยู่บ้านสวยเนาะอยู่บ้านสวย
เออที่บ้านสวยอยู่แต่บ้านนอกนี่แหล้ว <laughs>
มันนอกแล้วอันก็อากาศดีอยู่เด้เพิ่นสิบ่มักปานใดดอกอยู่นี่
เออบรรยากาศดี เออเพิ่นเพิ่นสิอั่นหลงฮักบ้านนอกแล้วบัดนี้
อืม
เพราะว่าหมองอยู่เพิ่นก็แดดบ่มีแหมเย็นตลอด
มันเย็นเด้ เย็นสบายแล้ว
เย็นตลอดเด้อหั้นข้าง
แล้วก็โล่งพร้อม
อากาศ
แบบว่าบ้านมันติดกันนะนะว่าทางบ้านผู้ใหญ่บ้านมันสิติดกันเด้
อืม
บ้านนี้บ้านน้าสองชั้นบัดนี้
ห่มทางนั้นแน่ทางนี้แน่มันก็เลยเป็นห่มบัดทีนี้
เออ
อืม
บ้านบ้านน้าสองชั้นแม่นบ่ล่ะก็คันนอกจากเที่ยงก็สิมีน้อยเดียวประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะก็สิเวี่ยงปั๊บแม่นบ่ล่ะเวี่ยงมาทางอันขวาก็สิบังบ้านน้าก็บังแล้วบัดนี้
สูงบัดทีนี้ เออ
มันสองชั้นมันบังเร็วเนาะ
มัน แล้วมันก็สิแล่นได้กว้างกว่านี้หั้นนะ
โอ้ยสุดยอดแล้วกว้างแล้ว
แล่นได้เลาะ เออเอาไปทิ้งไหน
พู้นเทพู้นนั่นหม้องควยนั่นเทขยะโลดเทถิ้มป่าโลดนั่นน่ะ
ใช่ไหม
เออ ถิ้มโลดเดี๋ยวน้าก็ได้ไปแล้วโอ้ย <laughs> ก็นัดกันแล้วเด้มื้อวันพุธ
อังคารหรือพุธ
วันวันพุธตอนเช้า
เออวันที่สอง
เออเขาล็อกไปแล้วไอ้กรมที่ดิน
เอากรมที่ดินเท่ากันนัดไว้แล้ววะ
เขานัดมาเขาโทรมา
โอ้ทางธนาคารเขาจัดการให้
เออ ธนาคารเขาโทรมาเรียบร้อยแล้วเขาว่าวันที่สองตอนเช้านะครับอย่าให้เกินบ่ายสองมัน
อืม
พอบ่ายบ่าย
เศร้าหมดแล้วเนาะ
จากบ่ายสองไปเขาบ่รับได้บัดนี้เพราะว่าเขาเชียร์ให้จบหมดล่ะ เขารับแต่
คันคันเฮาไปสวยมันสิแปลกกลายเป็นบ่แล้วเฮาเฮ็ดเรื่องอีก
คันเขานัดสองรอบมื้อหนึ่งนี่ตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยงจากเที่ยงเขารับอีกแล้วก็เขาสิเฮ็ดให้จบจากบ่ายสองแล้วเขาเซารับแล้ว เพราะว่าเที่ยงนี่เขาเฮ็ดให้จบนะเฮ็ดให้จบรอบบ่ายสาม
อันนี้อันนี้อีก
เขาให้เลิกนะ
อันนี้อีกอันนึงเด้ออันนี้นะ
แล้วหลอดไปจักโมงซั่นไปเช้า
ตอนเช้าเขาบอกว่ารอบเช้าของน้า
อันนี้ สิรูปรอแน่ เพิ่นก็สินั่งเป็นพระพุทธรูปอยู่นี่ล่ะอันนี้นะเพิ่นสิรูปรอแน่
รอบเช้า ไสเอามันดู รั่ว
เออ
มึงมากินน้ำเฮียนกูจักเที่ยแล้ว ฮะ
เพิ่นนั่งเป็นพระพุทธรูปโจโก้อยู่
บักโลมันธรรมดาบักโลเนาะ
ผู้ใดผู้ใดเบิ่งบ่ดีก็สิว่ารูปปั้นได้นี่ เพิ่นสินั่งท่านี่แหละตลอด
โล โลไอ้โลมึงคือคักแต่โลหล่อแท้มึงนี่เฮ้อโลมันหล่อเด้โลเนาะ
หนูหนูเข้ามาดูไอ้ทาโร่นะ มันไม่แอบ มันมาจอบอีหลวง
อ่ะคลิปนี้จบพะโลแล้วครับมึงโลมันดื้อแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อครับผม
ดูดู มันมานอนเฝ้าเลยนะหนู มันมา